ของที่บ้านเกาะเกร็ดลูกค้าข้ามไปไม่มีนะคะ
เกาะเกร็ด
แม่ก็หนึ่งเดียวของเมืองไทยเหมือนกัน อันเนี้ยโอท็อป5 ดาวหลายสมัย
ของกินในนี้น่ากินนะคะแม่พลอยอ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง กระเพาะปลาราดหน้านะคะ หอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศพาเพื่อนๆมาที่ท้องสนามหลวงค่ะก็มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็ ตอนนี้กำลังจะไปทางวัดมหาธาตุนะคะทางวัดมหาธาตุมีการจัดงานวันพ่อนะคะมีของกินด้วยทางด้านนี้นะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ตรงนี้ที่เขายืนเข้าแถวรอกันก็เป็นจุดรอเข้าไปรับอาหารพระราชทานนะคะซึ่งคิวยาวมากนะ ถ้าหากเพื่อนๆมาลิศแนะนำตอนเย็นค่ะเราจะได้เห็นแสงไฟด้านในนะคะแต่วันนี้ลิศมาตอนกลางวันแล้วนะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศ บริเวณใกล้เคียงตรงนี้คือจุดมอเตอร์ไซค์นะคะจิตอาสาค่ะที่ คลิปที่แล้วนะคะลิศนั่งมาจากอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ก็จะมีการรับส่งนะคะไปตามที่ต่างๆนะคะฟรีนะคะ น้องวันที่5แล้วมีวันที่เท่าไหร่อีกคะ
ก็มีเฉพาะวันสำคัญนะคะถ้าจุดรับส่งฟรีนะคะถ้าทางกลุ่มเราอะค่ะเฉพาะวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีวันสำคัญ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยนะคะถ้าเห็นเป็นจะมีหมวกเหลืองนะคะหรือไม่ก็เป็นชุดแบบนี้นะคะมีธงปักด้านหน้าอย่างเงี้ยฟรีค่ะ ลิศก็นั่งมากับพี่เขานะคะจากอนุสาวรีย์ชัยขับมาประมาณ20นาทีนะคะก็มาส่งที่สนามหลวงเลย ตรงนี้คือถนนหน้าพระธาตุค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวนะคะเข้าไปทางถนนพระจันทร์ เนี่ยค่ะเราถึงวัดมหาธาตุตรงนี้คือวัดมหาธาตุสนามหลวงนะคะเวลาเพื่อนๆมาน่ะบอกไอ้นี่นะคะ บอกคนขับรถแท็กซี่หรืออะไรนี้นะคะว่ามาสนามหลวงไม่งั้นเดี๋ยวจะไปที่อื่นนะคะ ถนนพระจันทร์ค่ะ มีกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมนะคะ ถั่วเทพ ร้านข้างนอกมีอะไร ไส้กรอก
แวะก่อนนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะไส้กรอกทอด เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ เข้ามาไหว้ทางนี้นะคะ สมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะคะกรมพระราชวังบวรสถานมงคลค่ะ เดินดูด้านใน ข้าวเกรียบว่าว เก่งมากเลยคุณป้า
35 300
เคยมาตอนกลางคืนคนแน่นมาก ในนี้นะคะ เกรียบว่าวโบราณ ขนมเบื้องโบราณนะคะแม่สมจิต น่ากินมากเลยอ่ะ นี่เป็นโรตีกรอบนะคะ ตัวนี้เป็นหนังวัวแกะสลักค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งเราไปก็ไม่ไป
ค่ะเก็บไว้นะคะค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบ ชอบแต่ ที่วาง
มาอุดหนุนลูกแล้ว
แล้วก็
วาง
เป็นอันนี้เป็นของจังหวัดนนท์แน่ๆเลย
ชอบนะเมื่อก่อนหนูซื้อไว้เยอะเลยแล้ววางไว้
ดินเผานะคะ
ก็เลยเอาไปให้เขาหมด อันเนี้ยลายแบบนี้มันจะเป็นลายโบราณของที่บ้านเกาะเกร็ดนะคะข้ามไปไม่มีนะคะ
เกาะเกร็ด
แม่ก็หนึ่งเดียวของเมืองไทยเหมือนกัน อันเนี้ยโอท็อป5 ดาวหลายสมัย
ลูกเล็กก็มีอ่ะ
ก็เอาไปใส่อะไรอ่ะ
ใส่กำยานใส่บุหงา
ใส่กำยานใส่งา
ใส่กำยาน
เล่น ตั้งโชว์กันแหละ
เนี่ยลูก
อนุรักษ์กันนะคะ ด้านในนี้มีห้องน้ำเพื่อนๆ
กินไหมฮะอยู่ซื้อขนมไป ชอบกินขนมไปนี่เอาหนูเรื่อง
สมเด็จพระวันรัตนะคะ สมเด็จเฮงนะคะ
2,500 2,300
ตรงนี้เป็นเงินนะคะ ต่างหู มีติดฟิล์มด้วย
ติดฟิล์มก็มีเลย
ตรงนี้อะไร ถวายผ้าห่มต้นโพนะคะ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟบำรุงพระอาราม เพื่อนๆคลิปที่แล้วอ่ะลิศเอาร่มมานะคะ แล้วลิศให้ พี่คนหนึ่งเข้ามากับคุณแม่ นั่งรถวีลแชร์มาค่ะ ซึ่งข้างในร้อนมาก ลิศก็เลยเอาร่มให้เขาไปนะคะลิศมีหลายคันนะคะ แล้วลิศก็ กะจะเอามาให้จริงๆนะ แต่ว่าพี่เขาเนี่ยวิ่งกลับมานะคะ เอาผ้ายัน ของวัดภูเขาทองมาให้ลิศนะคะ แล้วก็มีเงิน100ทีนี้ลิศก็จะไม่รับเงิน เขาบอกว่าให้เอาไปทำบุญนะคะ ให้เอาไปทำบุญก็ได้ เป็นผ้ายันมหามงคลนะคะ ดีใจนะคะ ได้ผ้ายันสร้างจากผ้าแดงห่มองค์พระบรมสารีริกธาตุพระบรมบรรพตภูเขาทองวัดสะเกศค่ะ อันนี้ต้องเก็บนะคะ แต่ว่าเงินเนี่ยเดี๋ยวลิศจะใส่ตู้ทำบุญนะคะ เป็นการให้นะคะ แบบลูกโซ่อะเพื่อนๆ บูชาพระไตรแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นเงินที่พี่เขาให้มานะ ร่มเย็นอ่ะ วัดนี้ก็เดินทะลุออกไปนะคะ เป็นถนนมหาราชค่ะ ท่าพระจันทร์นะคะ ไปท่าเตียน ไปวัดโพอะไรได้นะคะ ถนนมหาราชอะอยู่ทางด้านหลังนะคะ มาท่าช้าง ตรงนี้คือต้นโพนะคะ ต้นโพศรีลังกา เก่งมากๆนะคะ พี่ๆที่มากันเนี่ย ถึงจะหน้าแดงเป็นลูกตำลึงนะคะ แต่หน้าตายิ้มแย้มมีความสุขมาก ข้าวหลาม ตับ มีโรตีด้วย เกี๊ยวนะคะ ขนมไทยค่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วงปลากิม น้ำนะคะ น้ำเก๊กฮวย กระเจี๊ยบค่ะ น้ำตาลสด ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ มี ตรงนี้มีอะไรอ่ะ กะเพราค่ะ แล้วก็มีร้านพี่เอกอร่อยนะคะ อาหารใต้ ไปไม่ได้ติด อันนี้น่าจะเป็นไส้กรอกนะคะ ยังไม่ขึ้น กระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ ตอนนี้ที่ลิศมาเนี่ยเป็นเวลาบ่ายนะคะ บ่ายโมง บ่ายโมง 41 นาทีค่ะ กระเพาะปลาราดหน้านะคะ
ข้างหน้ากระเพาะปลาค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกน้ำปั่นค่ะ
ต้องไปเรียนภาษาจีน
หอมมากราดหน้า สับปะรดภูแลนะคะ ขนมจีน หอม เขียวหวานค่ะ หมูทอด ใจแข็งไว้นะลิศวันนี้ อย่าเพิ่งกินนะ ท่านไหนที่ดูลิศนะคะ ลิศจะแพ้ข้าวกล่องแบบนี้มาก ข้าวกล่องที่ราดหมูราดปลา มีปลาโปะข้างหน้าอะไรแบบนี้ นี่มีเช่านะคะ เช่าพระ เพื่อนๆพี่ๆคะ เดี๋ยววันไหนลิศจะพาไปวัดนาคปกนะคะ วัดนาคปกที่อยู่ใกล้กันกับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ เดี๋ยวลิศจะไปบูชาพระนาคปกนะคะ เอาไปฝากแฟนค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่ารุ่นไหนที่ให้พระกัน <laughs> มีสมเด็จอรหันต์ด้วย มีเป็นเหรียญก็มี สมเด็จกรมพระราชวังบวรนะ ของกินในนี้น่ากินนะคะ แม่พลอยอ่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ กล่องละ60 บาท โอ้กล่องใหญ่นะ ไส้อั่ว
ถามได้นะคะแวะก่อนจ้า
อันนี้มีข้าวซอยค่ะ อันนี้พี่เอกอร่อยนะคะ เป็นเครื่องแกง เอาไปข้างนอกกันค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยกินนะเพื่อนๆ เพราะว่าหยุดไม่ได้แล้วค่ะ ติดพัน ออกมาตรงนี้นะคะ เป็นลูกชิ้นโกฮับเมืองทอง <laughs> ถนนพระจันทร์ค่ะ ที่เมื่อกี้ลิเดินเลยเข้าไปไหว้ อันนี้ขายไงคะ
ชุดละ40 บาท
เอาชุดหนึ่งค่ะ แยกน้ำจิ้ม
ได้ครับ อาราเล็กแยกครับ
แยกค่ะ น้ำจิ้มไม่เอาก็ได้ค่ะ
ได้ครับ โทษนะครับพี่มีแบงค์20ไหมฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ลูก ขอบคุณค่ะ น้องไม่มีทอน ฉ่ำนะคะ อันนี้เป็นบ้าบิ่นตะกร้อค่ะ
इधर मांस मच्छी या फिर फल मिलेगी।
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ยังไม่ขึ้น ขยับเดินเข้าไปด้านในนะคะ มีกี่ร้านไม่แน่ใจค่ะ อันนี้เซ้งฮวดนะคะ กาแฟโบราณ Pad Thai ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆเดินตรงเข้าไปก็จะเป็นท่าพระจันทร์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่วัดมหาธาตุก็บรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ แบบไทยๆนะ ออกมาจากท้องสนามหลวงก็มาไหว้พระนะคะ มาทำบุญที่วัดต่อได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ลิศปิดคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ